สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับมีมี่นะคะ วันนี้นะคะมีมี่นะคะก็จะมาทำคลิป vlog ชีวิตประจำวัน1วันของมีมี่นะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนจะไม่ใช่1วันเลยมั้ง เหมือนจะเป็น <laughs> ไม่รู้ถึงครึ่งวันไหม ก็เพราะตอนวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 22 เนาะ วันที่มีถ่าย แต่ไม่รู้ว่าจะ ได้ลงเมื่อไหร่ <laughs> หรือ เขาจะเอาไปทำอะไร มี่ก็ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะคะ เขาบอกให้ถ่าย vlog ชีวิตประจำวัน1วัน ก็ถ่ายนะคะ ก็ มีมี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็เวลาก็เกือบจะเย็นแล้วอะ <laughs> ก็เกือบจะเย็นแล้วอะ ตอนเช้าก็มีมี่ก็ไหว้ศาสตร์จีน เพราะวันนี้เป็นวันศาสตร์จีนนะคะ ก็เลยไหว้ศาสตร์จีน เนาะ ก็ถามว่าไหว้ทำไม ก็มีเชื้อสายจีนก็ต้องไหว้ วันนี้มี่ตื่นตั้งแต่ 6:30 แล้วก็ มาขึ้น ก็คือตอนแรกกะว่าจะถ่ายตั้งแต่ตอนเช้าแหละ แต่ลืม แล้วก็เหมือนแบบตื่นไม่ทัน เอ้ย เดี๋ยวมี่ต้องตื่น6โมงดิ แล้วมี่ลงไปข้างล่าง 6:30 งง นะคะ ก็ ขึ้นมา ได้ขึ้นมาบนห้อง ถึงตอน 11โมง แล้วก็นอนต่อถึงบ่าย เพราะไม่ไหว มันน็อก ปกติไม่เคยตื่นเช้าขนาดนั้น แล้วมี่นะคะ ก็มาทำคลิปตอนประมาณ ตอนนี้ก็เวลากี่โมงละ 6โมง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็6โมงแล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็ นี่เราจะมารีวิวสายไหมกัน <laughs> ได้ไหม ไม่ได้หรอก กินดีกว่า เนี่ยคือตอนถ่ายคลิปทำไมคนต้องทักมาเยอะด้วย พอตอนไม่ถ่ายคลิปนะทุกคนจะบอกให้ว่าเงียบกริบ อ๋อ นี่เป็นคนมัดนะ แต่แกะไม่ได้ หลอกหรอก
Few moments later.
แล้วทุกคน สรุปก็ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ นี่ อันนี้คือเมื่อวานคือมันให้มา3ก้อน แล้วมี่ก็กินไปยังไม่ถึงก้อนเลย เพราะมันหวานมาก
หวานมาก
ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่กินสายไหมแบบนานมาก ตั้งแต่แบบ 2 ปีที่แล้วมั้ง ถ้าจำความได้ หวาน ก็เลยดี งั้นเดี๋ยวมี่ขอตัวกินสายไหมไปแล้วก็ไปดูหนังค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันตอน1ทุ่มหรือ2ทุ่มนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันในสังกัดของเราก็คือใน IG เนาะ ถ้าใครนะคะอยากดูก็สามารถไป เปิด สามารถไปกดติดตามสังกัด bppk official ได้นะ ก็ จะได้ดูไลฟ์ของคนในสังกัดนะคะ โอเค ขอไปกินก่อนนะ แล้วก็ไปดูหนังก่อนนะ บ๊ายบาย ก็ตอนนี้นะคะมี่นะคะก็ได้ไลฟ์ กับพี่ป้างแล้วก็พี่ต้นหลิวนะคะแล้วก็ได้รับประทานขนมแล้วก็ดูหนังเรียบร้อยแล้วเนาะก็ฝากติดตามทั้งพี่ป้างพี่ต้นหลิวและตัวมี่เองด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ป้างกับพี่ต้นหลิวเดี๋ยวมี่ขึ้นไว้ให้สองอันนี้แล้วกันสองตรงนี้โอเคนะคะก็ ฝากไปติดตามนะคะแล้วก็ไม่ได้ฝากให้พี่ป้างกับพี่ต้นหลิวนะก็ฝากทุกคนในสังกัดนะคะ bppk official เลยนะคะก็ฝากทุกคนเลยนะคะฝากช่วยติดตามผลงานของพวกเรานะสามารถ support ได้สปอนเซอร์เข้าได้ รับรีวิวรับทุกอย่างนะคะสามารถเข้าได้ค่ะ นะคะก็ นะคะมี่ก็จะทำงานก่อนเนาะเพราะตอนนี้นะคะก็ สองทุ่มครึ่งแล้วยังไม่ได้ทำงานเลย นะคะก็เรานะคะก็จะมาทำงานกันค่ะ ทำงานโอเค แป๊บนึงนะ ก็มีนะคะก็ได้ทำการบ้านเสร็จไปเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาอาบน้ำเรียบร้อยนะคะเตรียมจะเข้านอนเนาะก็มิมี่นะคะก็ขอจบคลิป vlog 1วันของมิมี่นะคะเพียงเท่านี้เนาะก็ คลิปหน้านะคะจะมีอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันนะ